ภาคการเกษตรมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ก็มีปัญหามากมายที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน สตาร์ทอัพด้านการเกษตรจึงเป็นตัวแทนแนวคิดใหม่ๆ ของบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมแก้ปัญหาทางการเกษตร รวมทั้งต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งต้องการระบบนิเวศที่แข็งแรงในการสนับสนุนผ่านเครือข่ายความร่วมมือ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน จึงร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดทำสมุดปกขาวการขับเคลื่อนพัฒนาระบบนิเวศสตาร์ทอัพด้านการเกษตรของประเทศไทยขึ้นเป็นครั้งแรก จากการสำรวจสตาร์ทอัพด้านการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน ห้าสิบสาม บริษัท ส่วนใหญ่อยู่ในระยะเริ่มต้น มีเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่อยู่ในระยะการเติบโต โดยผลสำรวจเชิงลึก สี่สิบเอ็ด บริษัท พบว่ามีปริมาณเงินลงทุนรวม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โดยกระจายในหลากหลายเทคโนโลยี ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มีการระดมทุนขนาดใหญ่เป็นพิเศษเกิดขึ้นในสตาร์ทอัพด้านการเกษตรของไทย แต่อย่างไรก็ตาม แหล่งเงินทุนของสตาร์ทอัพด้านการเกษตรในไทยนั้น ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เงินลงทุนจาก วี ซี ซี วี ซี หรือ Angel Investor สะท้อนให้เห็นว่าระบบนิเวศของประเทศไทยอยู่ในระยะเริ่มต้นที่ต้องเพิ่มจำนวนและศักยภาพของสตาร์ทอัพให้มีความสามารถในการแข่งขันและเติบโตอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังพบว่าการกระจายตัวของสตาร์ทอัพด้านการเกษตรเกินครึ่งหนึ่ง รวมตัวกันอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล ดังนั้นแผนที่นำทางการพัฒนาสตาร์ทอัพด้านการเกษตรของไทยในระยะต่อไป จะมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีเชิงลึกอย่างหลากหลายมากขึ้น และให้กระจายตัวตามภูมิภาคต่างๆ อีกทั้งผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยง ประสานการทำงานร่วมกันระหว่างเครือข่าย ให้สตาร์ทอัพด้านการเกษตรของไทย สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดในระดับนานาชาติ โดยมียุทธศาสตร์พัฒนาสตาร์ทอัพด้านการเกษตร สี่ แนวทางได้แก่ หนึ่ง การเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น สอง การปรับปรุงคุณภาพให้ตอบโจทย์ การแก้ปัญหาทางการเกษตรอย่างตรงจุด สาม การเพิ่มความหลากหลายโดยใช้เทคโนโลยีเชิงลึก และ สี่ การชักนำให้เกิดการทำงานร่วมกัน ก้าวต่อไปร่วมผนึกกำลังทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันสตาร์ทอัพไทยด้านการเกษตร ให้สามารถก้าวสู่ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเป็นผู้พลิกโฉมเกษตรยุคใหม่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างตลาดใหม่ รวมถึงการขยายผลการใช้งานไปทั่วประเทศและภูมิภาคอาเซียน